ชวินีวุฒิศาสตร์นะคะ หรือว่าเรียกพี่ดาวก็ได้หนึ่งในผู้บริหารของตลาดอ่อนนุชนะคะ ตลาดอ่อนนุชเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปีประมาณปี 23 ถึงตอนนี้ก็ประมาณ 30 กว่าปี พอมีการระบาดรอบที่ 2 ซึ่งจริงๆก็พุ่งเป้ามาที่ตลาด เพราะว่าเป็นเรื่องอาหารสดทำให้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะมาเดินตลาด ทาง Lalamove ร่วมมือกับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็เลยได้รู้จักทาง Lalamove แล้วก็เลยได้ร่วมงานกัน การที่มีช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้นแบบนี้มันก็จะเป็นการทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจำหน่ายสินค้าได้เหมือนเดิม พี่คิดว่าจุดเด่นของ Lalamove ก็คือมันเป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนเรามาเดินตลาดด้วยตัวเอง ก็อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการที่ประสบปัญหาธุรกิจในช่วงโควิด -19 นี้นะคะว่า Lalamove จะเป็น partner ของคุณที่ช่วยเพิ่มช่องทางการจำหน่าย แล้วก็ให้คุณสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างไม่สะดุดค่ะ
Lalamove.